สวัสดีค่ะบัดนี้วันที่31พฤษภาคมพุทธศักราช2568เป็นวันที่31ที่ข้าพเจ้านางสาวพ,พิมพ์สนุพัทรชริธนากิจ ขอถวายเสียงสวดสัทยายพระสตดพระปฏิญมนต่างๆถวายเป็นทางบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจารยาบูชาแดก,กูบาจันทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมัน่นมีสติรอรึณได้มีสมาธิจดจ่อในอัขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเน,นื่องด้วยเธอ 1. หนึ่งบทการพรัฒนาตายอร่างสาัมาสาัมพุทโตภควาผู้ทางภควันตงังอภิวาเทมิ วัคะโตภระตาธรรมโมธรรมังนมัสามนี้สุปฏิปันโนพระโตสาวกสังโคสังคังน้มันี้สองบทบูชาพระภัยรีพิณานอรหังสัมาสัมพุทโธสุจิรังปรินนพุโตกุณหิทธรามานุธานีปารมีหิจติสติยาวัชชีวังอาหังพุทังธรมังสังคังสารนังคาโตปูเชมิรัตนาแตยังธรรมังจารามิโสธินาสามบทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักรวาลิสุอาตาขัาฉันตุเทวตาสัพพังมุนิราชสัสสนันตุสขาโมคทังสักเกกเมีจรูเปกิริด้วีขาราตเถจันติเขศมิมาเีตีเปรตเถจักรมาลตรวด้านาหานิเคหาวัตุมหิเคเตภูมารใจยันตุเทวาชลาลาวิสเมย์ยังขันธพนาคาธิรันตาสันติเกยังมุนิราชจันังสาทบูมีสุนันตุธรรมสวนรกาโลยมะทันตาธรรมสวนรกาโลยมะทันตาธรรมสวนรกาโลยมะทันตา สี่บทสวดบูพาพาคณะมรรคานมโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะน้ำมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะน้ำมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะห้าบทสวดแต่สารนาขัมมนาปัฏฐะ พุทธังสรณะคจฉามิธรรมังสรณะคจฉามิสังฆังสรณะคจฉามิทุ ing, ต Saint e, ทิยมปีพุทธังสรณะคจฉามิทุติยมปีธรรมังสรณะคจฉามิทุติยมปีสังฆังสรณะคจฉามิตติยมปีพุทธังสรณะคจฉามิตติยมปีธรรมังสรณะคจฉามิตติยมปีสังฆังสรณะคจฉามิหกบทสวดสัจจคุรยาคาถาลัทธิเบสรณะอัญญังทุโทมีสัณนำวรังเอตนะสัจจวัชย์นัสโสทิมีของตัสัมทา นาถิม awesome, ีสันนังอัญญังธรรมโมมีสัณนังวังเอเตนะสจารวัจเจนะโสที่มีหุตุสัพพทานาถิมีสันนังอัญญังสังโฆมีสันนังวังเอเตนัสจารวัจเชนะโสที่มีหุตุสัพพทาเจตบสุลติรัตนปนามขัถาพุทธังนัมีรัตนภูตะสรีราชิตตังทำมังนัมีรัตนภูตตะวิสุทธิสารังสังฆังนัมีรัตนภูตะสุสีราติเอตังนัมมีติรัตนังรัตนตะยะวะหังสัมาสโมสาริตวัตถุวิเศษะภูตังอัญโยยยะ ยุตัคุณายโยคาวะสัปปาวัตตังอสุมิตะยมหิปิเตทเ,ทเทวยถาติทันเตเอเอกังวินาทตัติตะเรศมะสัมภเวนะโลเกกทาจิจะจิเรปะจปะปัตตุภูตังคัมภิระยะนานวิสยังอติอติอตทุตตะสถังวินยูหิปันติตะชเนหิวิชันญารูปังโลกัมหิเกหิจิกาถาจุป,ปัละละภณิยังเกสัญจิสุทุ วิธีต่างคู่นาคู่นากายะตายะนาเมหิเหยวะชนะตายะสุวัตสุวิตสุตมปิสมุมปัสตังวเนสิสุทาปาพนภะาษาท่านางคุณยติการนะมะสมุตตมะคุณยะภูมังทุกขะปมุจจนะมุขะสารนังกตานางปูชารเหิสุปรมังอภุชพี่ปูเฉยังนิพานาสจิกิรยยุปะนิสัยยะถังสัมมากิเลสะมาสโสุทานาสิธิยาจะกสาธุหิอาาัตฐุสเลหุปะเสวนยียังป้าเนหิจาปิสรารนังข้ามานี ย่อมมีว่าตสมาหิตังติระติระตนังสารนังขตธมหักรันต,ตทิที่วางขะเนขะนานสุทัมมาสมานาปูเชมจาจะปิสสะตังสุปัสสนาจิตาตถาโนปาริจะริยาสถารตาจะคุณเย,ยนาตถาสุก,กเตนะสุขีภาเมวุเตเชนาตสาจะสัธาปิสุวติโหตุโยใจเอทะธรรมะวนะยามะหิปานามะทูโตโรุตราพิสัมมโยนิ นิยตโตสุภูชังตาโสปะนีสัยยะจัดยายะอัยัมปีโหตุวัตถุตะเยปริจิตโตสุป,ปะสาธากกาโรแปัมาการสิทธิคาถาโยจักมาโมหามรลาปตัตตดโก สามังว่พุโทโธสุขัโตวิมุตโตมารัสปัสสาวิณิโมจย,ยันโตปาเิสิเขมชน,นางวินัยยังพุทธังวรันตังเศรสฐานมามมิโลกัสสนาจาตัตตวินายะกัจจตันติจตสาเตชยสิธิโมตุสัพพันตรายาสาวินาสเมิตุธโมชยโยโยวิยะาตาัสสะสัตถุทัสสีโสโลกัสสวิสุทธิมัคงคังนิยานิ โกธรรมาธารัชธารีสาตาวโหสันติกโรสุตินโนธรรมังวันตังสิระสานะมานมิโมหะปทาลังอุปสันตธาหังตันติยาสาเตชยสิติโหตุสัพพันตรายาจาวินาเสมตุสัทธมะเสนาสุขตานุโคโยโลกัสสาปาปุปปะกิเลสะเชตาสันโตสะยังสันติทินิโยชโกจาสวราคาตธรรมังวิธิตังกัลโรติสังฆังวันตังสิระสานะมานมิพุทานุโุทังสัมมาสีละทิทิงตันติยาสาเตชยสิติโหตุสัพพันตรายาจ่ วินาสเมณตุก้าโกศลนโมกระอัฏฐคถานโมอรหัตุงสมาสัมพุทธสัมมิสินุนโมอุตตมะธรรมวัสสสะวัคขาตัสสะเซวะเทนิทัตนโมสมหาสังกสาปิวิสุทธสีละทิติโนนโมโอมาตายะยารัตถะรัตนาตยัสสะสาธุปังนโมโอมากาตีทัสสะตัสสะวัตถุตยัสสปินโมการัปปภาเวนะวิคันตุปัฏฐานนโมการุภาเวนะสุวติงหัตุสัพพทานโมกะรัตเตเชนะวิธิมหิโหมิเตชะวา สิษย์บทสวดมหาสมัยสูตรเอ๊ะวัดเมียสิทเอ๊ะตังสัมมยยังปะกวาสติสูวิหารติกาปีละวัตถุสตรีมหาวิเนวาตาพิภูสังกีนาสตรีวัดจามเตหิพิภูเซงสัพเพเหวะวหันเตหิทัศีเจโรกาถึงหีเทวตาเยปุเดนสันนิปฏิตาหุนติปะกวนตังทัศนียะพิภูสังกัจจะอตากูจตุนังสุทาวาสกายทิรังเทวานังอิเทวะอายังโคปะกวา สัจเีสุภิขาติกาปีละวัตถุสมิงมหาวิมาตาภิกุสุนเกตัสติมว่าจะม่ติหิภิกุสีหิสาเหตวะอานติหิทัศสีหิตโลคายติหิเทวตาเยืปุริเดสนิพิตาหองติบขวันตาทัศนัยิกุสังคจาดันดูนัมไม่ยังปิเยน้ำะกะวาตุมขะสังคุณวายะอบสังคามิตวบาพระขรวตตสันติกบาจสัคถาภาษียามัติอัตโวตาเทวตาเสยยาตปินามาข้ละวะปุริสงค์สัมมิติตังวาป่างภาษาปสัฤกษ์ภาษาสัมิงวาป่างสาวามิตเวื่อันตตุเองว่าสิทาวาสิภุตเทวิ ภาสีมหาสมณะเวโป่าว่นัสมินเทวกายาสมาคตะอาคาตัมมหิมาตมัสมาอย่างที่ตายเยาวะอปะราชิตสังคติอัตถโกอัปปะราเทวตาภะวัตโสันติมัคะถัวาสิกตัตถะพิฆวะธรรมธาหังสุติตังอัตมโนอุชุกะมะกังสุสาระเทวะเนตานิฆะหิธังอินทราลามเนตัันติปันติตาติอัตถโกอัปปะราเทวตาภะวัตโสันติมังคะถังอาปาสิเจตวะกิรักยิเตาวะปฏิคังอินทะกิลังหะจเมชาเตยจารันสุ อันติสุาวิมาลาจัูมตาสันตาสุสูนะคติกระเทวตาพะตตสันนิมากะตางกับสเกจิูทางแสังคตาสีนเตยับมสันติอภยภูมิปามนุสันทิอเทวกายามวรรสันติติอ้าบกาาพิขมนเตสีเกินะพิเวทสุสุจารุาาถุเทวตาสันติเตาของติตาังทัสยพิโคสังฆจักจเยปิเตพิชเวหุอติมัทนาอานตัวสมมาสมพุทธตาเทสมิกุอนทนาเอตระมาเยวิเว แม่อราอจติสามีพี่เข้เทวะยานามนี้ติสามีพี่เขวาเทวะไปยานำนี้เทศสามีพี่เทวะยานามานีตังสศาสาทุกังอามนุษสิกรุาภาสามีติเอามันเติโคเทพิขุาตูปตตางพะควิริทัโวจะ ิโลกมนุกัสามียะถาภูมาตาทัสิตายสิเตขิริขปังปะหัตปะหิตาตาสมาหิตาปุถุสีหัสันลินาโรวังสาพิสัณพุโนโอตาตมะนาสุตาวิปัสสันมะมะนามิลาพิโยปัสเดนาตวะวันนิกปิลาวัตเวตาโตอมติริสสาสาวิษณ์สันนีทว่กัญญาพิเดนติริสานาภิโกเยวะเตโัตธรรมบังดุงสุตภาพุทธิศาสสานัเตสัมปตูน้องหงยาอมนุสานาทาสานังอภิเรศตา มาททักผงทักษะหาสสังอาถัตตุสัตังเอกิาสานังอมุสานัมาททักผงอภิเษกนั้นมัททักผงที่สารสภาผู้ถรรอโหดันจัตสาพเมรุนั่เองอภิเณยาววจิตตนะจจุบมาตโตมันทีสัสสาวกิสระได้เตวะวะกิจะพิจารณาเทวิชนวิโรยบวชหังกิติอิสานิที่ได้หิอนุบุปะโสตสาสนาศาสากสระว่าจะขาดผู้มากระปีละววัฏวาอิทิมันโตชุติมัโตนะมันโตชุติมโนธรรมมนะพิการมุพิภรณสุเมติมนั่งแตะาสนาตาสให้ไว้ว่าตายจะขาดนั้นธรรมนสตติย That's hot, side. บุตรปิดตสับโนามามาาวิีบรทิตรวน้าบทสัจงานาทิธามงคิณสิิตินาังปัจิบจัดที่สังราชวิรูปะโขภาษาสตินัคขนติปติปะหาสราชสปตริดตตสับพโบยธนามามาภราวิธีบรตเทาพิจิตรบรรเทาวน้ามรรเาสัจจริงบรริทามนาพิามงค์ิรสิิติวณังาุตระนัที่สังราชกุลดาวต์ภาตาสตินักขันอัติติปะหาสังราชสุสุปบูตระบิดตี่สับพหะโบ ถาแต่ละโถากินนวิรูปขโกปัจจิวิรูปขโกะกูะอุจารังส of ิสามจะเตโรเตมหาลาาสัมันสุิสสาทันตระมานะอัถังสุวรรณใกปิระวัฏเวเตสัมมัญญาวิสุาสาภูวันจานิกาสธาปายากุเทนถุเวเทนถุวิภูจะวิภูตสหสัญจะจันทานมกาเสถจะินนวันทุนวันทุจะปานโอมัญโยจะ เทวสุตโตจานาตลจิตตเสโนจักนัทโพนโราชนโนสโพอาคูปิโขเจวะติมพระโรเสวะวัจสาเอเตจันเาราชาโนขันภาษาอาจุพีมทัมนาพิกามังพิของนจะม่ิวานางอาทาคุนาภาษานาคะเวสาราสาตจักขามพระราศระอคูปยากาสายยติพิยามุนาทัศนะถาจรจะอาคูนะคะยสสาสโนเอรามโนมหานาโสุภัสุนิติงว่านางเยนะคะราชสหัสารันเตธิภาติชาปักขิมวิสุทธจจขุเวหายสสาเตวะนามัตตะตาสิตราสุปนาอิติเตสานามังอภัยันตธานาข้าราช ทิตาว่าิรหัตเทนะสุมิธังอุสราจิตาพาตุรวะสววสเสติอิทิมตนตัสสัจสนโคาละคันชามหาปิสมาอสุราอาสุราทานะเวกัสาเวปัสสิตสุจิตติสะมหานาโทนโมจิสหะ สตัตตันจักุริปุตนางสภเวโรจนาาสารนิตวะุิสนนังปทุปาข้ามงสมโยลานิพันธันติพิสุนังจึงนิจิววนางอาโปจเทวะปทวีจเทวโยตถาขโมงวัราวัรเทวะสโมใจเะสาสสเมตตาคุณนาคอาคุเทวะสติโนเทสเสเทธากายะสนานตะวนิโลอิทิมันตุจิติมันตวานะมันตวสัจจมัททมนาภิกข <ton> ุโพิกนาสิติวนาวเวนะปูจเทวะสังหริจเตวะสมะจเตวิยมาันทสุปนิสาเทวะันมัคุปรากิตาส ตาข่ายสัพยานาตวันนิโนอิทิมันตะจุติมันตวนนมันโตยัสติโนมทมนาพิกรมูพิกัสิติมะนัอัคูงผเทวชัคิสีขารีวะอริจักาจะโรชาจะอุมาบุพัธิภาโนวัตุนาสัธรรมะจักอจตาจักอนิชิกาสุรรุจิระอาูอาูวสละเนติโนาเสติัตาสัพานาตวันนโนอิทิมันตะติมันตวนนมันโตยัสสิโนมทมนาิกรมพิัสิติมะนังสมานามหาสมานามนุสสามนุสุตวาก วันนั้นวันนู้นสัตว์เดือดมาทำมานพิการมุงพิการทางสิ่งมานมสกุู่ผาสุกกาคุตุมหาดุนนะอาคูเรฆนาสาสะโอทาตระยาหาปรมคาอาคูตอาคูเทวายุจักปนาสตัมมาตาหาราคาชามิสกาจายาสิโนท่านนิยมอาสาปจันโยทิสาอาภวิสติทัศเสถียรสักยาสภพนานัตตะวันิโนอิทิปัญตทสิปัญโทวันนั้นวันนู้นสัตว์เดมาทำมานพิการมุงพิการทางสิ่งมณานเขมเยียรุจิตายามากาธากาจายาสิโนสัมิตักการามาเศธาเจ้าทีานำมาจากอถารมสลาน แะ้วสาิตนมว่าเามนาพี่เท่มงพี่คนนสุนทรีมณังสัธตเทวนิญญาณสัเวนะนัตัวนิโนนามันไมเรนะอะคันถึงเยจันเยสิตาสหะบุพตทาทิพพ์คีนังโอตตินานามานาสวังทักเกโขคะตรังนัจันนาคังจันทวะสิตาสิตังสุภุมมาปารัมโตจักุตาอิตมัโตสหังสหะสันนังกุมารโอติสุกัสุภะคัสสิติมนังสังคมสาธิตภะมลกานังมหาภุมพิติตติปปปันโนชิติปันโตพิสมะคายโยวสัจสิโสทัสเสตาอิสระอาภูปัญเชกวะสาวัตต เกียพันธุทวัตุโสัมันตปริกษยณมาบมุจิกะโกจินังอิทธิธรมหาสนอาหสนอเภสยิปานินาระมหาจัสรังกฐตวนาเพรทังยถาปวุชโกเมโท่านนยยนตตสวิชโกตัาโสปจิภาวติสังคุตอเสยังวสีตันจัดสังอาภิเณยยกิตรานจักกุมารตโตมังติทิสาสาวกิสารติมาะิสนาทิจันติวิชากิสาโวเตชะอตัมปะมุตุสุธรรมพุทธศาสนางวีตราีหิปะมุนสังลมปิอิเชยุมสเปริวิชังามาพะยาติตา สิบเอบ็มบทสวดมังคลาสุตังอสีวนาจาพาะรังปัญจิตาน,จานาจสวนาภูชาจภูชานิยานังเอตัมมังคุตมตังปฏิรูป,ประเทสาวาโสจภูเพจักกตะคุญญตา อัตตสัมมาปาณิทิฏฐะเอตัมมะระมุตตังขังหูสันจันจะสิปันจัวินาโยจะสุสีคิโตปุสุภาสิตาจะยาวาจาเอตัมมะระมุตตมังวาตาปิตุอุปทานังอุปทารัสสารังหูอนาคุลาจะกัมมันตาเอตัมมะระมุตตะมังคานันจะธรรมะจาริยาจะยาตการันจะสังขัหูอนาวัชานิกรรมานิเอตัมมะระมุตตมังอารติวิรติปปามัชปานาจะสัญญโมอัปปนา อัปมาโทจะมีทำม,มีสุเอตมัมมัคระมุตตะมังคาระโวจานิวาโตจัสันตุทีจักรตันยุตากาเลนะธรรมะสวรณังเอตมัมมัคระมุตตังคันธิจะโสวะจัตสตาสมานาน,นันจัทัสันังกาเลนะธรรมจะจัสากัญจากาัญฉะกัจฉาเอตมัมมัคระมุตตังตาโจพจัพพมาจาจริยันจะอริยสัจจานาัสสันังนิพพานัสัจจิกิริยาจาัเอต,มมตัมมัคระมุตตังบุตตสะโลกธรรมมีเหตุจิตตังยัตนะยัตสะยัตนะส,สะนะกัมปติ อสูกัรวิรัชังเขมังเอตามังคัลโมตมังเอตาที่สานีกตวนนสัพพัสถะมาปราชิตาสัพพัสถโสทินขจันติตันเตสังมังคัลโมตมันติสิบสองวสวดรัตนปริตยังกินจิวิตังอิธังวังอังวาสกิสิวะรัตนเมตังนโมสังอัติธารคเฮนะอิธังปิพุทธิรัตนบริตังอตธังสินะสววติหันตุขายังวิรัชังมาธรรมะในตังยถาถาสักยามุนีสมาหิโตนเทนะธรรมีนะสมาติกิจิอิธังปิธรรมีรัตนบริตังอตธังสิวะสุวติหันตุยังพุทธเสสสโถปะริิิวาานนุจมั นานตเรยกันย้ำหสมาธินานเตนะสมุทัมิสติทั้งปีทัมมเรัตนาวุณิรเอเดสุวินาสวัติของตุเรียบุคราบุคราอัตสัตังกัสถาจัิเอดนิยุคานิหงติเตทักเนียสัสสาวกา เตสุธินานิมหาพรานิอิทัมปิสังเขลัตนาบริตะเอเตนัสุจินัสวติหุนตุเยบุสุปยุตตามะนาสาธรรมยีนานีการมิโนกตมสาสัตมมหิเตปติปตาอมตังวิหิยาหะรัฐามุทานิผูชุมผูชัมณหีอิทัมปิสังเขลัตนาบริตะเอเตนัสุจินัสวติหุนตุขีนังโบราณนางนวลวังนัทธิสังวังวิราชติยาติเกภูวิสเหมินเตกีนาภิชาวิริหุนเชนทายิพันติธิราชายังเบกิโวอิทัมปิสังเขลัตนาบริตะเอเตนัสุจินัสวติหุนตุ สิ <c oughs> บสามบทสวดธรรมบัสหัสวรัตอัตตาฮาเวชิตังเสยโยยะจายังอิตราประชาอัตตะทานตัดสถาโปสัสสานิจังสัญญาตจาริโนโน,นีวะเทโวนาคันทโพนามารโรสหพมุหา,หาชิตังอปะชิตังกิยิราตถารูปรสะชันตุโนง 14. บส่วสวดเกสะปุตตสูรภาสิตามิตังเตนะภาควตาชานตาปัส,สตาอรหัตาสัมมาสัมพุเทนะเระตุเมตุมเหมาอนุสาวนะม,มาปารม,มาปารายม,มาอิติกรยะม,มาปฏิกะสัมปธานีนะมาตักกะเหนถุมานายะขาเหนะมาอาการะปาริวิตะเกนะมาสัน ทิตินิชานักขันติยามาพัพารูปตายะมาสัมโนโนคารุยถาตูเมหิอัตนาวะชาเนยยะถาอิเมธมากุสละอิเมธมาสาวะชาอิเมธมาวินยคขระหิตาอิเมธมาสมัตตาสมาตินาหิตายาตุขายาสังวัตติอัตตุเมหิปะชะปะชะเหยยถายถาตุเมอัตนาวะชาเนยยายาถาอิเมธมากุลระอิเมธมาอนาวะชาอิเมธมาวินยปัสสาอิเมธมาสมัตตาสมาตินาหิตายาสุขายาสังวัตติอัตตุเมหิอุปสะัมปัชัวิหะ เรยาถาติ15บทสวนอุปาิยสูตรอุปนิย,ต,นยติชีวะตะมัตตปายุงสรุปานิตสานาสัน,สนตนาเอตังก็ยังม่ได้ในเบขามาโองคุญญานี้กะยิกะยีราถาสุขาวันหานี้อุปนิยติชีวิตัะมัต ปะมายังชาลูปะมีตัสสานะสัน,นติตนาเอตังพยังมมรณะเปย์ขามาโนโลกามิสังปะชาเหสันติเปย์โขโยทากายเยนัสังยังโมวาใจยะอุตตะยัสาตังตัสสะเปตัสสะสุขายะโหติยังชีวามาโนปะกะตูติปุญญังธมโมหะเวรคติธรรม,มเจารินธมโมสุจินโนสุขามาวะหาติเอสานิสังสุธรเมสุจินเนนะคะ ทุกขตินณัจติธรรมจารีสัพเพสังฆานิจติยถาปัญญายาปสติอัฏฐนิมิตติทุกเขสัมมังโฆวิสุตติยาสัพเพสังฆารานิจติยถาปัญญายาปสติอัฏฐนิมิตติทุกเขสัมมังโฆวิสุตติยาสัพเพธรรมะนัตถาติยถาปัญญายาปสติอัฏฐนิมิตติทุกเขสัมมังโฆวิสุตติยาสิบหกบทสวดอปันนาคัจจุกอปันนาคฐานะ เมเกทุติยังอากุตังกิกาเอธาธรรมยาญาเมธาวีตังเถรญาอปันนักังพาคโหเวสารนังยันติปภะตานิวนานิจจอารามารุขาเจยานิมนุสระอภยตันชิตาเนตังโขสารนังเนตังเนตังสารมุตมังเนตังสารณะมาคัมมะสัพพะทุกขะพโมจติโยจะพุทธศาสตรธรรมจ่าสังฆาสสารนังคโตจะตริอริสตานิสัมารถพญายถาปัสสติทุกขังสุขะสมุปปาทางทุกขะสติกะมังอริยัญจะอะทังกีกังทุกขูปะสัมะคามินา เอตังโขสาระนังเอตังเอเขมังเอตังสาระนังมุตังเอตังสาระนังมารคมัสัพพัทุกขาภมุสติสิบเจ็ดบทสัพพระติการัตถคถาอติตังนาวะทำไมยานมติจังเกียรตินะคตังบุคคลไม่ควรทำเงนถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยามาไม่ถึงเลขติตังมีนันทังอัตถบัญญาอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนัไปอ่านไปแล้วและสิ่งที่ยังมาไม่ถึงไปยังไม่ถึงปัจจุบันยนโยทำมังกตถาคตไม่กว่าสติอสังหิรสังค์เย กบุคคลใดเห็นฉันทำปัจจุบันนี้ไแม่ไม่แข่งนั้นได้บุคคลนั้นเพงจะริทำนันเนือเธออาเจยว่ากิจกรรมาทบุคคลชันยามรันังสุเวรเพื่อทำความเพียรเสยในนี้แหละใครเล่าชุลความใในวันพุ่งได้ยินโนสังกันจิน้มหาสมัจุนาเพราะว่าความหมายเพื่อมจุนารัตมีเสียังนัไม่จะร้องทั้งหลายได้บังมิหารดมาตาปนองครัฐธรรมนตัดติ่ต่างตังเวพระเถรระดัตติสันโตอจิะเตงุนิติภาพมุนี พินหาปัจเจเว้คณะปาทาง ชาลาธรมโมไเห็นชาลานางอนัตติตาเรามีความแก่เป er. ็นธรรมาจ้องกวแก่ไปไม่ได้พยาทธมโมไม่เห็นพิญาทีมอนัติตาเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะง้องกควเจ็บไข้ไปไม่ได้วารานาธรมโมไม่เห็นวาระนางอนัติตาเรามีความตายเป็นธรรมดาจะ้องกตายไปไม่ได้สัพเพหิเมยิเยหิมานาเหินนาภะวิาภะวเราจะรับเป็นต่างๆคือว่าจะต้องได้พระราจากของรักของเจริญใจท่าไหร่ทั้งปวงกัมมสักโกมะหิกัมมทายาทูกัมมโยนิกัมมะพันทุกัมมะตติสารนาเรามีการเป็นของสทำให้การมารระ้คน เราจะทำกรรมอะไรไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าจะต้องได้รับผลกกรองนั้นสืบไปเอวังอําหิงอภินังท์พระเจ้าเวกิตรพังเราทั้งหลายคนพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเทินสิบเก้าบทสวดเทวตารยโยชนะคาถาทุกข์ขปตตาจินิทุกขาพระยาปตตาจินิพระยาโสกขาปตตาจินิโสกกาหุตุสภีปิพันธุโนเอตางปตตาจาริหิงหิสัมปะทังพุนิสัมปะทังสภีเทวานุโมทันตุสภะสัมปติสิทธิยาทันตานุตุสทายาสีลังละคันตุสัมภ เชินรักรมที่สรรพ,าพาสูยี่สิบบทสวดเทว,วตาปฏิทานคาถา,ายาเทว,วตาสันติวิหาราวาสินีทุกเปกเรเรโปที่เขเรแต่หินแต่หินตาธรมรมทานีนักภาวันตุปุชิตาโซทินกะโรเตาวิหารามันเรเถราจัมมชานาวกาจัพพิขาโวสารามิกาทานะปฏิอุปสกาคา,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 ามาจาักเทสามิคมะขมาจัอิสรา ปานาภูตาสุจิตาพระวันตุเตสาผูุชายีปิจะอันทาสัมภวาสังเสชะชาตาอัาโวปาติกานิยานิกังธรรมะวังปฏิจเตสัพเพปิทึกัสการโรตุสังขยังถาตุจีรังสตังธรรมโมธรรมธทราจชุคราสังโฆโหตุสมังโควะอัทายาจหิทายาจากอัมเหระคัตุสัธโมสัพเพปิธรรมะจาริโนพุทิงสัมปาปุเนยมะธรรมเเอริยะปะเวทิเตยี่สิบเอ็ดวสวดสภะปฏิธนาคาถา คุณยาสิธานิกัตตาสายานัญญานิกตานิเมเตสัญชาภาทิโนอหูตุสตานันตาปามะนากาเยปยาคุณวันตาจามัยหังมาตาปิตาทโยหิฐาเมจาทิถาวาอันเยมัาตถะตะเวริโนสตาทิท,ทันติโทโ,โลกัสโลกาสเมิงเตปุมมาจาตุโยนิกาัญเจกัจัะตุโวการาสังสารันตาพระวะพระเวยาตังเมปฏิทานมีอนุโมทันตุเตสยังเยจิมังนัประชานันติเทวาเตสังนิเวทะยูะยาตินานาคุณญานัง อนุโมทนาเหตุนาสเพสตาสถานของตุอเวราสุขชีวิโนโคิมันปทันจัปะปะโพลตุเตส,สาสาสิทังสุภาขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทําในบัดนี้และแห่งบุญทั้งหลายอยื่นที่ข้าพเจ้าได้ทําแล้วเพื่อชวเลาะใดเป็นที่รักผู้มีกุณมีวรราและิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ม่ได้เห็นแลสัตว์ทั้งหลายอยื่นที่เป็นกลางแม้มีเวกรกรรมตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามตัเกิดในกำเนิดสี่มีขันห้าด้ ขอสัตว์เราได้ทราบการให้สมบูรณ์ของพระเจ้าแล้วขอสัตว์เรานั้นจงอนุโมทนาธรรมอินเทร์ขอสัตว์เราได้ยกไม่ทราบการให้สมบูรณ์ของพระเจ้านี้ขอเทวดาหลายจึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้นเพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่พระเจ้าให้แล้วขอสัตว์ทั้งกวุจงยามีเวรยูเป็นสุขเสมอเถิดและจงถึงทางอันเกษมเถิดขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยอนุภาพแห่ง,งศรัทธาอธิฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอน,นิสงส์แห่งการบูชาพระัฒนาใยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสุภรพระประลิปรักาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเป็นมีแก่ข้าพเจ้าขอให้โปรดจากทุกไปทั้งป,ปวงขอขอ้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอเตี้ยเตี้ยปีบดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอนุโมทนาให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุฬาลงกรณวัดกิ่งพระปิฎกหนาโดนมนต์ที่สมเด็จพระญาณสังวรวัดบวรนิเวศวิหารตลอดจนวั้งงงหลลายทที่่สัมคตด้าจุภาพแห่งพระปริท และคำมงคลในพักราตาต่างๆขอทรงสำเร็จศักดิ์สิทธุประการเทินสาธุ